สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ช่วมน้ำท่วยถ้วยถ้วยถ้วย วันนี้เราจะมาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมซึ่งทำให้ทุกคนเดือดร้อนไปตามๆกัน แล้ววันนี้เราจะลองมาถามผู้ชมทางบ้านดูนะครับ ว่าเขาจะมีวิธีการยังไงที่ช่วยน้ำท่วมนะครับ ไปดูกันเลยครับ ไอ้เคนะเป็นคนหวาดกลัวผมจะยิงไอ้เคเอง
ย่า ฆ่ามันไอ้เคมันขัดคนกูจะฆ่ามันย่า
เฮ้ยกูมาแล้วกูมาช่วยปาระเบิดเอง
ย่า โอ้ยเจ็บคอ
ปาไปแล้ว เออ
เออ no comment นะคะครับ ไปที่คนอื่นต่อเลยดีกว่า
ผมจะช่วยตักน้ำ
ของใครอ่ะ
โอ้ยเหนื่อยเว้ย ทำไมไม่ตกสักทีวะโอ้ยโอ้ โอ้
เอาปีมา
เอิ่ม ทำแบบเนี้ย หนึ่งปีน้ำไม่ลดหรอก ไปที่คนต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
ผมจะช่วยประเทศไทย ด้วยสิ่งนี้
แม่งไม่ระบายน้ำเหมือนโคตร
ฮะ อะไรนะ อะไรอะไรอะไร ฮะ อ๋อสีไม้ระบายน้ำนี่เอง ค่ะ
ผมจะฆ่าน้ำเอง ไอ้น้ำมา
เฮ้ย อุจจาตามากเลยนะคะเนี่ยทีมงานครับเดี๋ยว ถ่ายเสร็จช่วยไปตัดต่อเพิ่มด้วยนะครับเซ็นเซอร์ไปหน่อยเดี๋ยวสิบแปดบวก